วิธีการลงน้ำหนักนะคะ โดยการใช้หัวเข่าจะทำให้เรา save แรงก็คือเราใช้น้ำหนักตัว อันนี้เป็นเทคนิคการใช้น้ำหนักตัวในการนวดนะคะ ก่อนที่เราจะใช้หัวเข่าลงเราต้องจับ ร่างกายเพื่อให้เตรียมรับน้ำหนักได้ก่อนนะคะ เช่น หน้าขาตรงนี้ถ้าหากมีร่องนะคะ แบบนี้อันนี้ลงไม่ได้อันตรายนะคะ ขาต้องติดพื้นแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นการทรงตัวการวางตัวนะคะ ดู ใช้หน้าเข่านะคะ กด ไปตำแหน่งที่กล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะ หลังจากนั้นทรงตัวประคองตัวค่ะ ยกตัวขึ้น ใช้น้ำหนักตัวในการลงไปที่หัวเข่านะคะทำให้กล้ามเนื้อลูกค้าคลาย หลังจากนั้นให้ดูลมหายใจลูกค้านะคะ ว่าลมหายใจลูกค้าเนี่ยเข้าออกเป็นยังไงนะคะ ข้อควรระวังนะคะ ก็คือถ้าหากน้ำหนักตัวเราเยอะห้ามเร็ว ค่อยๆนะคะ แม้กระทั่งเวลาลงก็ตาม ถ้าหากว่าเราเร็วจะอาจเกิดข้อผิดพลาดได้นะคะ อันนี้คือเทคนิคการใช้หัวเข่าค่ะ